สวัสดีครับ วันนี้นูโว 5Y ตัวเก่าแท้พร้อมขาย 1 คันนะครับ คันนี้เป็นนูโว 5Y ตัวเก่าแท้ เอกสารชุดโอนครบ ภาษี 66 นะครับผม สีชุดสีเป็นชุดสีแท้นะครับ โครงแข็งตรงหมดไม่ตอกไม่ตัดนะครับ รถสวยนะครับคันนี้ ชุดสีเป็นแท้สวยเลยครับ แดงสดฉ่ำสวย แท้ทุกชิ้น ปั๊มบนเดิมแท้ประกับ Active นะครับผม ไมล์เดิมแท้ เกจ์น้ำมันใช้งานได้ ไฟลงไฟเลี้ยวติดหมด ตามสูงใช้งานได้นะครับ เกจความเร็วถอดสายไมล์ออกนะครับผม ถ้าจะอยากให้ขึ้นก็ใส่สายไมล์ได้เลย สวิตช์ไฟ FZR ใช้งานได้ครบ เปิดปิดไฟสูง ต๊อปไฟได้ แต่ติดหมด สวยนะคันนี้ชิ้นดำเดิมสีเดิม ชุดหน้าฟีโน่ปั๊มล่างผีเสื้อแท้ สายถักนะครับ แล้วก็จาน 220 มิล ล้อเป็นล้อไดทอง ยางหน้าเป็น IRC Maxing 200 หลังเป็น 225 นะครับ ท่อเดิม 3 รูตรงรุ่น อาร์ม 3 รูก็คือเปลี่ยนใส่ MX ได้เลยนะครับ ถ้าเผื่อไม่ชอบครับ ไม่ต้องเปลี่ยนอาร์ม เปลี่ยนแต่ท่อได้เลย สวยเลยเบาะเรียบร้อยคันนี้รถเรียบร้อยดีนะครับ ครอบแข็งครบชุด สตาร์ทเท้าใช้งานได้นะครับ เลขเดิมนะครับ ไม่ตอกไม่ตัด ตาได้ฟังนะครับ เครื่องเงียบๆเลย คันนี้เครื่องเดิม ไม่ชักคาบูเดิมใส่กรองเรียบร้อย ข้อเหวี่ยงไม่ดังก้านไม่ดัง ควันไม่ไหล เงียบท้ายไม่หอน เสียงดีไม่หอนนะครับใช้งานได้น้ำมันเครื่องไม่ขาดระบบไฟนะครับ ติดหมด ไฟหน้าติดต่ำสูงใช้งานได้ ไฟเลี้ยวซ้ายขวาติด ต๊อปไฟได้ แต่ดัง บิดติดมือ ตามนี้นะครับ ยังไงทักมาได้นะครับที่เพจเบิร์นจัดทรงนะครับ สวัสดีครับ